สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับไอซ์ในเกม Minecraft นะคะ และสังเกตเห็นอะไรเอ่ย ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะคะ แล้วก็ได้ข่าวมาว่า เอ่อ ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ จะมาในเร็วๆนี้ก็ปีหน้านะคะ เดี๋ยวไป หาโหลดเองเนาะ ก็เดี๋ยวจะเข้าแมปกันเลยนะคะ อันนี้เป็นแมปเอ่ออธิบายว่า ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ มีของอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ใช้ยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างจะสั้นนะคะ ประมาณ สอง นาทีกับอีก ห้าสิบเอ็ด วินาทีนะคะ ก็ โอ้ มีของเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็รวมมีหนังสือ อันนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อ ของของวงจรเรดสโตนนะคะ ก็จะคล้ายๆกับ ใน เกมนะครับในคอมพิวเตอร์นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาสาธิต อันนี้ก็คืออาจจะรู้จักกันเยอะนะคะ มันก็คือ เอ่อ เรียกไงนะ pressure เอ่อ pressure pressure plate ปะ ไม่รู้นะคะ ก็ถ้าใครบอกไอได้ก็สามารถเม้นลงได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ ก็ เวลาเปิดใช่ไหมคะ อุ๊ยแหลก เวลาเอ่อเราไปเหยียบ pressure plate นะคะ หรือเปล่าไม่รู้ งั้นก็เรียกอย่างนี้แหละ ถ้าใครเหยียบ pressure plate นะคะ สังเกตที่ประตูนะคะ ว่าจะปิด หรือเปิดได้ อัตโนมัติเลย เป็นอันว่าดีนะคะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของการตั้งค่าของเอ่อ Minecraft ศูนย์จุดสิบสาม นะคะ ปกติเนี่ย Minecraft ศูนย์จุดสิบสองจุดศูนย์ นะคะ ที่เอ่อตลอดมาได้เล่นนะคะ เว- เวลาทำอย่างนี้ จะเอ่อไม่มีใช่ไหมคะ แต่นี่มีแบบเอ่อให้เห็นหน้าตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ เวอร์ชันนี้จะมีแล้วก็จะดีมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โอ้สวัสดีค่ะ โอเค แล้วก็เอ่อ มีการตั้งค่าอีกมากมายนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้านั้นก็จะมาทำกับดักนะคะ ทำไมถึงดำทำได้เพราะว่าเอ่อมีอันนี้นะคะ พวกวงจรเรดสโตนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Do, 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 do.